Backup ของโรมิโอราเวีย ทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า ตอนนี้นะครับนักข่าวจากอิตาลีนะครับจาลูกาดิมาซิโอเนี่ย ได้ออกมายืนยันนะครับว่าตอนนี้ สโมสรนาโปลีนะครับได้ติดต่อนะครับคาซาเร่เคเซเดแล้วเรียบร้อย สโมสรนาโปลีต้องการเซ็นสัญญากับคาซาเด นะครับชัดเจนเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะ คือเชลซีเนี่ย ต้องการเงิน และจะขายคาเซเดประมาณนะครับประมาณนะตอนนี้นะคือเชลซีเนี่ยนะครับ จะขอซื้อจะขาย 20 ล้านปอนด์ แต่อย่างไรก็ตามนะครับนาโปลีต่อรองราคาแล้วจะขอจ่ายแค่ 12.44 ล้านปอนด์ แล้วก็จะจ่ายส่วนเสริมเพิ่มให้อีก 4.15 ล้านปอนด์รวมแล้วนะครับก็น่าจะเป็นประมาณเกือบ 16เท่าไหร่นะรวมกันแล้ว